ต่อมาก็คือไปที่ตัวเสียงนะท่านผู้ชมตัวเสียงนะ ตรง Desktop Audio นะครับ ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นค่าเริ่มต้นไว้นะครับ อันแรกเป็นค่าเริ่มต้นไว้นะครับ ส่วนวิธีการต่อมานะครับ Mic and Aux Audio นะครับ ตรงนี้นะครับบรรทัดนี้นะท่านผู้ชมให้เลือกไมโครโฟนของตัวเองนะครับ ของผมเป็นไมค์ Nabu X 300ผมก็จะเลือกไว้นะครับ เป็น Nabu X 300นะฮะใครเสียบไมค์อะไรนะครับไมค์จะ
ก็สวัสดีเพื่อนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ชีวิตติดเทรดในแบบพี่นันนะคะ ซึ่ง มีคำถามจากทางบ้านมาว่าพี่นันจะสอนเทรด สำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลย สอนเบื้องต้นให้หน่อยได้ไหม สำหรับการเทรดนะคะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาสู่หน้า iqoption นี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นันเลยนะ เรามาเริ่มกันนะ ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไร ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะใน หน้า โน้ตบุ๊กมันจะ หรือว่า CP หรือว่าคอมตั้งโต๊ะมันก็จะมี binary เนาะ แต่ถ้าเกิดในมือถือมันก็จะเป็นของดิจิตอล ดิจิตอลก็จะ หน้าตา ประมาณนี้ก็จะขึ้นดิจิตอลนั่นแหละ เทรดได้เหมือนกัน นะคะ โดยส่วนมากเวลาที่พี่นันเทรดพี่นันก็จะ เลือกกราฟก่อนและเลือกกราฟที่จะเข้าเทรด พอเลือก กราฟได้ปุ๊บใช่ไหม พี่นันก็จะ ดูก่อนว่ากราฟเขาบอกอะไรอ่ะ ดูออกไปกว้างๆนะคะ ดูออกไปกว้างๆว่าเมื่อ ก่อนหน้านั้น30นาทีนี่เขายังเป็น ไซด์เวย์อยู่นะ เป็นไซด์เวย์ละ แล้วถ้า เข้ามาดูใกล้ๆอ่ะ ก็ยังไม่ได้เป็นเทรนที่ชัดเจนนะคะก็ยังเป็น sideway ก็คือแนวรับแนวต้านก็ยังอยู่ตรงโซนนี้อยู่ นี่นะคะ เป็นแนวต้านแล้วก็แนวรับเนาะ ทีนี้เอาคร่าวๆง่ายๆนะคะสำหรับใครที่จะเทรดเนาะ เบื้องต้นเลย ถ้ากราฟมันอยู่ในแนวรับอย่างนี้นะคะเราก็ซื้อขึ้นถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเกิดมันอยู่แนวต้านเราก็จะซื้อลง นะคะง่ายๆ แต่โดยปกติเวลาพี่นันเทรดพี่นันจะไม่เล่น time frame ที่15ตรงนี้นะคะตรงที่เมาส์พี่นันชี้นะคะ พี่นันจะเข้ามาดูตรง5วินาทีตรงนี้นะคะว่ากราฟมันขึ้นไปสูงได้แค่ไหนแล้วนะคะ ก็กดลง อันนี้โดยปกติพี่นันเนาะซึ่งตรงนี้ทำไมถึงกดลงทำไมถึงเลือกลงเพราะว่าเพื่อนเขา แนวต้านยังอยู่ด้านบนทำไมพี่นันถึงกดล่ะ โอกาสที่เขาจะลงก็ยังมีได้อยู่ 2แป๊บนึงนะคะ เอาใหม่ เข้ามาดูใน time frame ที่5วินาทีนะคะ ให้เกิดตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่ ในแนวต้าน ต้องเกิดตำแหน่งที่1ที่2อย่างน้อยๆต้องให้เกิดแนวต้านมีจุดไฮขึ้นมา2ครั้ง เพื่อที่เราจะซื้อลงนะคะอันนี้ ชัวร์ๆ 100% ชนแนวต้านพี่นันกดปั้ง คำถามแรกที่เพื่อนๆถามพี่นันว่าพี่นันไม่กลัวมันทะลุเหรอ พี่นันก็ทำคลิปออกไปให้แล้วนะ ไม่กลัวมันทะลุขึ้นไปด้านบนเหรอ ถามว่ากลัวไหมกลัวเพราะเพื่อนเขาก็อยู่ด้านบนถูกต้องไหม เพื่อนเขาก็อยู่ด้านบน แต่ในตรงเนี้ย เขายังมีโอกาสที่จะลงมาได้ เพราะเขาเกิดครั้งที่2 1 2คืออย่างน้อยๆให้มันเกิดตรงช่วง time frame 5 วินาทีเนี่ยให้มัน เกิดตำแหน่ง high ใหม่2 1 ครั้ง 2 ครั้งนะคะ มันไม่มีใครเล่นได้ 100% หรอกค่ะ ไม่มีใครหาจุดเข้าซื้อได้ 100% หรอก ก็เป็นการ คาดการณ์จากสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น มันเคยเกิดขึ้นแล้ว มันเคย กราฟเขาเคยเกิดขึ้น เขาเคยขึ้นมาถึงจุดนี้ แล้วเขาก็ยังไม่ผ่านขึ้นไป นะคะ ก่อนหน้าเขาเคยขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วเขายังไม่ผ่านขึ้นไปเลยนะคะ ซึ่งโดยปกติกราฟก็จะขึ้นประมาณ 3 ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ พี่นันก็ไม่เคย ไม่ได้เทรดชนะ ตลอดอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ พี่นันก็มีเล่นเสียมีอะไรอย่างเงี้ย ก็อาศัยหลักการนี้แหละค่ะ การตีแนวรับแนวต้าน ต้องดูก่อนว่า กราฟที่เราเปิดขึ้นมาข้างหน้าเขาอ่ะ ใน time frame กว้างๆอ่ะ เขาบอกอะไรเรา ถ้าเขาเป็น sideway โอกาสที่เขาจะไปตีแนวต้าน แล้วเขาก็ย้อนกลับลงมาแนวรับมีสูงมาก นะคะ ก็อันนี้พี่นันก็จะ ไม่มีเวลาทำคลิปให้นะคะ แล้วก็ เห็นคำถามเข้ามาถามบ่อยมากว่าสอนเบื้องต้นหน่อยได้ไหม สอนเบื้องต้นหน่อยได้ไหม เบื้องต้นมันง่ายมากนะคะเพื่อน ก็คือการตีแนวรับแนวต้านนี่แหละ นะคะ ก็ พรุ่งนี้มีใครยังต้องทำงานอยู่ไหม หรือว่ามีใครเลิกงานแล้ว นอกเรื่องกันหน่อยดีกว่า ถ้าเป็นกราฟแท่งเทียน นะคะ ถ้าเป็นกราฟแท่งเทียนล่ะ พี่นันเทรดยังไง เดี๋ยวดูคู่เงิน เราก็ เดี๋ยวเนาะ เข้าไปที่กราฟแท่งเทียนก่อนเนาะ หรือว่าอยากได้กราฟเส้นกันล้วนๆ เอาช้าๆหน่อย เมื่อกี้พี่นันไปที่ กราฟใช่ไหม แล้วก็เลือกกราฟแท่งเทียนถูกต้องไหม อันนี้เบื้องต้นเลยนะ <laughs> เสร็จแล้ว ส่วน time frame พี่นันใช้เวลาในการเล่นก็คือ 1 นาทีนะคะ ถ้าเป็นตลาด OTC ส่วนมากพี่นันจะเล่นกราฟเส้นนะคะ แต่ถ้าเป็นวันปกติ ซึ่ง กราฟมันไม่ค่อยวิ่งแรง พี่นันก็จะเล่นกราฟแท่งเทียนนะคะ วิธีการดูส่วนมากพี่นันจะใช้ indicator เข้ามาด้วย เพราะว่าพี่นันก็ยังไม่เก่งแหละ ก็เลย ไม่ได้เปิดคอร์สสอนนะคะ แต่ว่าพอทำออกมาได้ว่า เวลาที่ตัวเองสามารถทำเงินออกมาตรงจุดนี้ มันทำยังไงถึงได้เงินล่ะ ก็เอามาเล่าคร่าวๆให้เพื่อนฟังว่าต้องทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะ เรากลับเข้ามาที่กราฟแท่งเทียนนะคะ โดยส่วนมากพี่นันก็จะใช้ indicator ที่เขาเรียกว่า stochastic นะคะ เข้ามาช่วยในการตัดสินใจ การตั้งค่าพี่นันก็จะใช้อยู่ที่ 533 นะคะ 533 การเข้าเล่นก็คือ ถ้า Sto ตัดกันแล้วเอาหัวลง ตัดกันแล้วเอาหัวลงนะคะ ไม่ใช่เอาหัวขึ้นแบบนี้นะ ก็ต้องรอนะคะ มันตัดเอาหัวขึ้นงี้ ถ้ามันเอาหัวขึ้นก็ซื้อขึ้นแหละ แต่แล้วมันต้องมาดูว่ามันชนแนวไหม ชนแนวต้านแนวรับอะไรงี้ไหม เนี่ย อันนี้มันเอาหัวขึ้นแล้วพี่นันก็เลยซื้อขึ้นตามเทคนิคของ Sto นะคะ บวกกับ เส้นขาวๆนี่คืออะไร เส้นขาวๆนี่คือเส้น MA5 นะคะ อันนี้โดยคร่าวๆพี่นันก็จะใช้เทคนิคประมาณนี้ค่ะ เข้ามาช่วยในการตัดสินใจ ถ้าเส้น stochastic มันตัด ไม่ว่ามันจะตัดแล้วเอาหัวขึ้น หรือว่าตัดแล้วเอาหัวลง เราก็เล่นไปตามทิศทางของเส้น stochastic นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า กราฟเนี่ยมันไม่ใช่กราฟมันเป็น sideway กราฟเบื้องต้นมันเป็น sideway stochastic มันจะใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้น ขั้นตอนแรกๆของเราก็คือเราต้องดูก็ให้ออกว่ากราฟเนี่ยมันเป็น เทรนไหม ถ้ามันเป็นเทรนใช่ stochastic ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงนะคะ stochastic ใช้งานได้ทันที แต่ถ้าเกิดว่า มันเป็น sideway อย่าใช้ stochastic โดยเด็ดขาด เพราะว่ามันใช้การไม่ค่อยได้นะคะ มันเชื่อถือไม่ได้ มันชอบหลอกตลอดเลย นะคะ แต่ถ้าเกิดคำถามว่า เอาแล้วถ้ามันตัดอย่างนี้เรา มันเอาหัวลงแล้วพี่นันซื้อลงไหม ซื้อลงค่ะ แต่ว่าต้องรอเวลาตรงเนี้ย รอให้มันเปิดแท่งใหม่ รอให้มันเปิดแท่งใหม่แล้วมันชัวร์ลงจริงไหม ถ้าอย่างเงี้ย ก็กดลงได้นะคะ ถ้ามันเอาหัวลง แต่ว่าเส้น MA5 มันยังชี้ขึ้นนะ ดูดีๆ ก็รอให้มันขึ้น คือกด ดูการค่าเวลาตรงนี้ด้วยนะคะ ให้เวลามันเหลือน้อยเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วเราก็ เพราะว่าโอกาสที่กราฟมันจะมา ในตำแหน่งที่เราต้องการก็จะสูงมาก อันนี้คือถ้าเป็นวันปกติพี่นันก็จะโดยส่วนมากก็จะเทรดแท่งเทียนนะคะ แต่ถ้าเป็น OTC กราฟไอเนี้ยใช่ มันสวยงามแล้วมันสุดยอดมาก กราฟเส้นเนี่ยนะ ถ้าเป็นวันปกติกราฟมันอืดเฉื่อย มันไม่ค่อยวิ่ง พี่นันก็เลย เนี่ย ก็เลยลักษณะก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังคร่าวๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า สอนหน่อย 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 เบื้องต้นมันง่ายมากนะคะ แค่ดูกราฟไม่ออกว่ากราฟมันบอกอะไรเรา บางคนบอกว่าไปลงเสียตังเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันแพงไม่มีตังค์ จริงๆคอร์สฟรี ในออนไลน์มีเยอะมากนะคะ อย่างของ Trader Boy Trader Art อะไรอย่างเงี้ย เขาสอนดีมากนะคะ แล้วเขาก็ไลฟ์สดสอนได้ดีมากๆนะคะ ทีนี้ถ้าใคร ไปจับจุดในการฟังวิธีการเทรดของเขาอ่ะ คือมันได้ความรู้ดีมากๆเลยนะคะ นั่นคือมันเป็นฟรี มันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องเสียค่าไม่รู้อ่ะ ไม่ต้องเสียค่าที่เราไม่รู้อ่ะ คิดออกไหม เราไม่รู้ไอ้เนี่ย แค่นี้เอง แต่เราต้องไปเสียค่าสิ่งที่เราไม่รู้ให้คนอื่นเขา จริงๆมันมีฟรีใน YouTube ของ Trader Boy Trader Art อะไรเงี้ย ดี เขาสอนดีมากอะไรเงี้ย ส่วนมากก็จะไปนั่งฟังแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ แต่ว่า ต้องดูว่า เราชอบแบบไหน อย่างพี่นันชอบการเทรดแบบแท่งเทียนอย่างนี้ใช่ไหม พี่นันก็จะต้องมานั่งรอว่า วันปกติจันทร์ถึง วันศุกร์มันกราฟมันสวยกว่าที่จะเป็น OTC แต่ถ้าเป็นช่วงเสาร์กับอาทิตย์ OTC มันจะสวยกว่ากราฟปกติ นะคะ อันนี้เริ่มจะเป็นเทรนแล้วแหละเนี่ย อันนี้ก็ เป็นเทรนย่อยแล้ว เริ่มจะ อาจจะขึ้นต่อได้ บวกกับมันมีนี่ครั้งที่3แล้ว 1 2 3 1 2 3 นะ อาจจะหลุดขึ้นไปขึ้นต่อ แบบนี้ก็ เลือกที่จะไม่ซื้อขึ้นได้นะ อย่างนี้นะคะ หลายคนบอกพี่นัทไม่กลัวทะลุขึ้นไปเหรอ เวลาเข้าออเดอร์ไม่กลัวทะลุเหรอ ก็ให้เราดูตรงจุดนี้แหละ นี่ไงเทรนเขาเริ่มจะเป็นเทรนขึ้นไปแล้ว ถ้าเป็นเทรนแบบนี้โอกาสทะลุขึ้นไปมีสูงแน่นอน นะคะ นี่มาชนแนวต้านครั้งที่1ครั้งที่2นี่ตรงโซนนี้เป็นครั้งที่3ซึ่งยังลังเลอยู่ครั้งที่3นี่ค่อนข้างที่จะนานมาก โอกาสที่มันจะทะลุขึ้นไปแบบเนี้ย ซื้อขึ้นไปนะ โอกาสที่มันจะทะลุขึ้นอ่ะ มันมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการเทรด ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นันเอาไว้ด้วยนะคะ พี่นันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ จะมาบอกเทคนิคการเทรดต่างๆ นิดๆหน่อยๆไปให้เพื่อนๆฟังแหละว่าเข้ายังไงเข้าจังหวะยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้พี่นันก็ขออนุญาตพอก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นันมีงานเช้า ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ พี่นันมีงานเช้าจริงๆ เช้ามากๆ ตี 4 ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะพยายาม ทำไลฟ์สดออกมาแบบเทรดให้ดูวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยละกัน วันนี้ก็แค่ขอพอแค่นี้ บ๊ายบาย